สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะ ก็มาต่อกัน อี พี สี่ นะ วันนี้ผมจะมารีวิวดาบ ดาบตาเต่านะครับ ก็คือ ตาเต่านี่เป็นดาบตาเต่าแถวๆลำปางลำพูนอะไรพวกนี้นะ ก็แต่ดาบอันเนี้ยอ่ะมาดูภายนอกกันเลย เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันนะ ก็คือ อ่า อันเนี้ย ผมได้มาหวายค่อนข้างโอเคเลยนะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอขอเปิดไฟก่อน อ่ะ โอเค นี่หวาย นี่ลักษณะของหวายนะหวายตรงฝักนะ แต่แต่เชือกเชือกเหมือนเหมือนขาดไปน่าจะขาดตาม อายุการใช้งานนะ นะ อันนี้ก็จะเป็น ด้ามด้ามก็หวายเกือบเต็มนะเหลือตรงท้ายด้ามนะ ส่วนตูดเนี่ยส้นเออตูดผมใช้คำไม่ถูกนะส้นเนี่ยก่อนน่าจะมีเหรียญหรือว่าเป็นโลหะปิดอยู่แต่ว่า มันเหมือนกับมี มีมอดมีแมลงเจาะมันก็เลยอ่าหลุดหายไปตามกาลเวลานะ อ่ะเรามาดูกันเลยนะก็ใบดาบ ใบดาบนี่จะเป็นลักษณะปลายแหลมใบข้าวนะก็ ก็จะมีถวาถวาแบบบางนะแบบบางก็น่าจะเป็นของลำปางนะ ก็คือ อ่า ทำไมถึงรีวิวดาบอันนี้มีความพิเศษยังไงนะก็คือ ก็สืบเนื่องมาจาก ผมมีดาบดาบประมาณดาบอ่ะต้องบอกก่อนว่าดาบเนี่ยเป็นดาบยุค น่าจะหลังปี สองพันห้าร้อย ขึ้นมานะก็ ก็ ผมค่อนข้างจะผ่านมือหลายเล่มก็ดาบดาบยุคหลังปี สองพันห้าร้อย เนี่ย แต่เล่มนี้มันสะดุดตาก็คือ เนี่ย สันดาบเนี่ยจะเป็นสันจั่วนะสันจั่วก็คือว่ามันมันเหมือนกับมีมีสันตรงกลางนูนๆขึ้นมานะไม่ได้โค้งนะสันจั่วแล้วก็เต่า เต่าจะเป็นเต่าเล็กนะ พอเป็นเต่าเล็กแล้วเอ้ย มาเล่มแรกที่เคยมีส่วนใหญ่จะเป็นเต่าตัวใหญ่ๆกลมๆนะเหมือนเหมือนพวกสลาดทันอะไรพวกพ่อทันเขาก็เป็นเต่ารุ่นใหม่กลมๆก็เลยสงสัยก็ไปถามพวกพี่ๆนะ ที่อยู่ในกลุ่มนะก็ ก็ได้คำตอบกลับมาว่า เนี่ยมันเป็นดาบยุคยุคประมาณช่วง ปี สองพันห้าร้อย นิดๆนะก็คือ เป็นดาบที่ตี จากลำปางนะเขาเรียกว่าเต่าเหลี่ยมนะ อันนี้เขาเรียกว่าเต่าเหลี่ยม นี่นะลักษณะของเต่าเหลี่ยม นะก็จะมี เหมือนก็ออกเป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะเดี๋ยวดูใกล้ๆก็ออกจะเหมือนเต่านะ ก็ก็เนี่ยลักษณะใบดาบก็ประมาณนี้แต่ใบค่อนข้างสมบูรณ์นะ ใบค่อนข้างสมบูรณ์นะ สันดาบนี่ก็จะมีส่วนตัวนี้เขาก็จะทำคมไว้นะแต่ว่าน่าจะ คมน่าจะไม่ได้ถูกลับมันก็เลยไม่รู้สึกคมผมเคยดามีดาบเล่มหนึ่งตรงนี้คมมากเลยกินเลือดผมไปสองครั้งนะเนี่ย ถ้าดูใกล้ๆก็จะมันเหล็กค่อนข้างจะดีเลยนะไม่รู้ว่าตีทบหรือเปล่าถ้าตีทบมันก็ต้องเอาอะไรมากัดแต่ผมไม่อยากกัดเลยผมกลัวว่า มันจะ พอใบดาบมันถูกกัดออกแล้วก็ มันจะหมดความความ ความขลังความเก่ามันจะออกขาวๆหน่อยนะก็เลยไม่ทำดีกว่านะแต่โดยรวมแล้วก็เป็นดาบที่ ที่สวยเล่มหนึ่งก็ความละเอียดของใบดาบก็คือสันเนี่ยหนาประมาณ แปดจุดห้า นะส่วนความยาวใบดาบเนี่ย สิบเก้า สิบเก้า นิ้วนะ ส่วน ด้าม ด้าม สิบ นิ้วนะครับ ความยาวรวมก็ อยู่ที่ ยี่สิบเก้า นิ้ว ก็ถือเป็นดาบที่ใช้งานดีได้เล่มหนึ่ง ก็จะถามว่าดาบเล่มนี้มันผ่านสงครามมาไหม ก็คงไม่นะ ก็หลัง สองพันห้าร้อย ก็คงไม่ได้มีสงครามละก็น่าจะเป็น เหมือนกับเก็บไว้ป้องกันตัวตามบ้านมากกว่าเพราะว่า สงครามระหว่างดินแดนอะไรของไทยครั้งสุดท้ายก็น่าจะช่วง ช่วงที่ไทยขึ้นไป อันเนี้ยขึ้นไปเชียงตุงสมัยสงครามโลกครั้งที่สองช่วงนั้นก็เป็นสงครามที่เป็น ยุคของอาวุธที่เป็นอาวุธทันสมัยและอาวุธที่ใช้ดาบก็น่าจะโอ้โหสมัยรห้าแล้วมั้งรห้าหรือรัชกาลที่หกอะไรพวกนี้น่าจะช่วงรห้าแหละที่มีการรบที่เชิงยังใช้ดาบหรือใช้อะไรกันอยู่รห้านี่ค่อนข้างจะไม่มีดาบใช้กันละ หรือรัชกาลที่สี่มั้งรัชกาลที่สี่นี่รู้สึกว่าจะมีการรบที่เชียงตุงนะก็ รบต่อจากรัชกาลที่สามนะรัชกาลที่สามมีการรบที่เชียงตุงและยึดเชียงตุงแต่ว่ายังไม่ได้ ก็ช่วงต้นรัชกาลที่สี่ก็มีการ การทำสงครามนะที่จะไปยึดเอาเชียงตุง มาเป็นของไทยแต่ก็ไม่ได้เหมือนกันนะตามประวัติศาสตร์ต้องไปหาอ่านดูก็จำได้คร่าวๆแค่นี้แหละ นะ อ่าก็ โดยรวมแล้วเนี่ยมันก็จะมีท้องหน่อยดาบเล่มนี้นะก็จะมีท้องใบนะ แต่ก็รูปทรงก็ถือว่าเป็นรูปทรงที่สวยงามนะเพราะว่า ก็ไม่ใช่ดาบ ดาบที่ว่าเป็นยุคใหม่แท้ๆนะยุคใหม่แท้ๆมันสังเกตได้จากก็บางทีก็ สันก็จะมีขีดๆอะไรอย่างเงี้ยก็อันนั้น ความคิดผมนะผมคิดว่าน่าจะเป็นใหม่กว่านี้น่าจะหลังปี สองพันห้าร้อย สิบหรือสองพันห้าร้อยยี่สิบ กว่าๆขึ้นมาแล้วอาจจะเป็นเหมือนกับว่าที่ระลึกหรือดาบประจำถิ่นนี้ใครไปใครมาก็ซื้อไว้ติดบ้านหรืออาจจะซื้อไปเก็บไว้อะไรประมาณนี้หรือเปล่านะแต่เล่มนี้คือค่อนข้างว่าสมบูรณ์สวย ก็น่าเก็บอยู่เล่มหนึ่งในความคิดผมนะผมคิดว่าเป็นดาบที่น่าเก็บอยู่เล่มหนึ่ง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะก็เราไม่มีรายละเอียดอะไรมากนะ ส่วนที่ว่าจะตี เมื่อไหร่ที่ไหนหรือว่าใครเป็นคนตีเนี่ยอันนี้บอกไม่ได้นะ อันนี้เพราะว่ามันเป็นดาบ ที่นานมาแล้วเนาะก็คือ เหมือนกับบ้านขามแดงเนี่ยเขาเป็นตาเต่า ตาเต่าเขาตีกันเป็นชุมชนแล้วจะบอกว่าจากเตาไหนมันก็บอกยากนะ ก็เลยเอาเป็นว่าก็ดาบอย่างน้อยก็ ดาบก็อยู่ในโซนนั้นนะโซนลำปางก็มารีวิวรูปร่างความสวยงามนะอันนี้ก็เป็นดาบเมืองนะ ดาบเมืองที่น่าเก็บอยู่เล่มหนึ่งนะ ไม่ยาวมากเหมาะการใช้งาน คงไม่ได้มีการไปฆ่าฟันใครมานะก็เป็นดาบยุคหลังปี สองพันห้าร้อย ละ โอเค ดาบเล่มนี้ก็คงจะเก็บไว้สักพักหรือจะขายหรืออะไรก็ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกันอันนี้ผมก็ข้อมูลมันก็ไม่น่ามีเยอะมันก็มีแค่นี้ทำที่ไหนยาวเท่าไหร่นะ มาจากไหนยังไงนะครับอันนี้ข้อมูลผมก็ไปถามพี่ๆเข้ามาแล้วเอามาบอกกล่าวกันให้รู้แล้วกัน นะครับแต่อันนี้เท่าที่มีที่ผมรู้ข้อมูลมาที่ผมถามถามเข้ามานะ ก็รู้มาเท่านี้ ก็ ก็เพื่อนๆอาจจะเชื่อบ้างหรือไม่เชื่อก็ได้อันนี้อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณในการชมนะในการฟังในการวิเคราะห์นะครับ โอเคก็ขอจบเพียงเท่านี้สำหรับ ดาบเมืองนะครับดาบตาเต่าเต่าเหลี่ยมลำปางนะ หรือลำพูนหรืออุตรดิตถ์อ่าอันนี้ก็ว่ากันแต่น่าจะเป็นลำปาง โอเคครับไว้ มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ